สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Mariwmew Channel ก็มีหนังรักสุดโรแมนติกมาฝากกันค่ะ จะเป็นยังไง ถ้าตัวละครที่คุณหลงรักหลุดเข้ามาในชีวิตจริง คุณจะยังรักเขาหรือเธอคนนั้นไหม ถ้าหากคุณไม่สามารถสัมผัสตัวของเขาได้ มาร่วมลุ้นและซึ้งไปพร้อมกันค่ะ กับหนังเรื่อง Tonight at Romance Theater หรือชื่อไทยว่า รักเราจะพบกัน แล้ววันนี้ช่อง Mariwmew Channel ก็มีแฟนเพจ Facebook แล้วนะคะ เข้าไปกดติดตามกันได้เลยค่ะ เริ่มเรื่องมาที่ผู้หญิงในภาพขาวดำคนนี้ เธอมีชื่อว่ามิยุกิ เป็นองค์หญิงของที่นี่ ซึ่งเธอก็มีนิสัยเอาแต่ใจมาก พอเธอเบื่อชีวิตในวัง ก็เลยหนีออกมาข้างนอก จนมาเจอกับเหล่าอัศวินหน้าขนทั้งสาม แล้วพวกเขาก็ได้ขอติดตามเธอไปด้วยทุกหนทุกแห่ง ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็อยู่ในหนังเรื่ององค์หญิงจอมแก่น ที่ถูกเอามาฉายในโรงหนังเล็กๆ ชื่อว่า Romance Theater แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป หนังใหม่ก็เข้ามาแทนที่ทำให้หนังเรื่องนี้ถูกนำไปเก็บไว้ หลังจากผ่านไปหลายปี ก็ได้มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เข้ามาเอาม้วนฟิล์มของหนังเรื่องนี้ออกมาเปิดดูอีกครั้ง ซึ่งดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้จะตกหลุมรักองค์หญิงมิยุกิด้วย แล้วภาพก็ตัดมาที่โรงพยาบาล พวกพยาบาลได้เมาท์มอยกันเรื่องคนไข้คนหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นคุณตาที่น่าสงสารมาก เพราะว่าเขาอยู่ได้อีกไม่นาน แต่ว่าหลานสาวที่มาเยี่ยมเขาทุกวัน ดันเป็นคนนิสัยไม่ดี เพราะว่ามีพยาบาลหลายคนเห็นตอนที่คุณตาล้ม แต่หลานสาวของคุณตาก็ไม่ช่วยพยุงเขาขึ้นมา ปล่อยให้คุณตาลุกขึ้นเอง นั่นเลยทำให้พวกพยาบาลคิดว่า หลานสาวของคุณตาต้องหวังมรดกแน่ๆ แล้วพอพยาบาลสาวคนหนึ่งเข้ามาวัดไข้คุณตา กระดาษในห้องก็ได้ปลิวหล่นลงมา พยาบาลจึงเก็บขึ้นมาให้ แล้วก็ถามคุณตาว่ามันคืออะไร คุณตาเลยบอกว่ามันเป็นบทหนังที่เขาเคยเขียนตอนสมัยเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ ด้วยความอยากอู้งาน พยาบาลสาวก็ได้ขอให้คุณตาช่วยเล่าบทหนังของเขาให้ฟังหน่อย และคุณตาก็ได้เริ่มเล่า เริ่มต้นมาที่ผู้ชายคนนี้ คือคนเดียวกับคนในตอนต้นเรื่อง เขามีชื่อว่ามากิโนะ เป็นผู้ช่วยผู้กำกับ ซึ่งนิสัยของเขานั้นก็เป็นผู้ชายซื่อๆ และก็ขี้อาย แต่ว่าเขาก็มีสิ่งหนึ่งที่โปรดปรานมากเป็นพิเศษ นั่นก็คือการไปดูหนังที่โรแมนเธียเตอร์ และทุกครั้งที่เขาดูหนังเรื่องนึงจบ เขาก็จะมาจ่ายตังค์อีกรอบ เพื่อที่จะเหมาโรงดูหนังเรื่ององค์หญิงจอมแก่น เพราะว่ามันเป็นหนังที่เขาชอบมาก และต้องดูปิดท้ายก่อนกลับทุกครั้ง แต่วันนี้ขณะที่มากิโนะกำลังดูหนังอยู่ ลุงฮอนดะเจ้าของโรงหนังก็ได้เข้ามาบอกมากิโนะว่า หนังเรื่องนี้มีนักสะสมมาขอซื้อต่อ พรุ่งนี้เขาจะมาเอามันไป เพราะว่าทางญี่ปุ่นมีเหลือแค่ม้วนนี้ม้วนเดียว พอมากิโนะได้ยินแบบนั้น เขาก็พยายามขอร้องอ้อนวอนลุง ว่าถ้าขาดองค์หญิงมิยุกิไป ชีวิตเขาคงอยู่ไม่ได้แน่ๆลุงแกก็เลยบอกให้เขาไปหานักแสดงคนนี้ตัวเป็นๆแต่มากิโนะก็บอกว่าเธอตายไปนานแล้ว ลุงเลยพูดแทงใจดำมากิโนะไปว่าถ้าเจอไม่ได้แล้วยังชอบอยู่ทำไมพร้อมกับเดินจากออกไป ทิ้งให้มากิโนะที่ทำอะไรไม่ได้ต้องมานั่งเศร้าในโรงเพื่อดูหนังเรื่องนี้เป็นครั้งสุดท้าย แต่ขณะที่มากิโนะกำลังร้องไห้ก็มีสิ่งที่แปลกประหลาดเกิดขึ้น คือมิยุกิในหนังได้หันมามองมากิโนะเหมือนกับว่ารับรู้ความรู้สึกของเขาแต่พอมากิโนะเงยหน้าขึ้นมา มิยุกิก็หันกลับไปเหมือนเดิม พอหนังใกล้จบมากิโนะก็ได้เอื้อมมือจะไปจับใบหน้าของมิยุกิแต่ทันใดนั้นก็ได้มีสายฟ้าผ่าลงมาที่โรงหนังพอดีหลังจากนั้นไฟก็ดับพร้อมกับมีเสียงผู้หญิงร้องออกมามากิโนะจึงได้หันกลับไปมองแล้วไฟก็ติดพอดี แต่มากิโนะก็ต้องตกใจสุดขีดเพราะว่าเขาได้เจอกับองค์หญิงมิยุกิตัวเป็นๆในสภาพขาวดำ ทำให้ทั้งคู่ต่างก็ตกใจกันและกันเป็นอย่างมาก แต่พอมากิโนะจะไปจับที่ตัวมิยุกิเธอก็ได้เอาขวดฟาดหัวมากิโนะเพราะว่าไม่อยากให้มากิโนะแตะตัวเธอพอมิยุกิตั้งสติได้เธอก็เดินออกมาจากโรงหนังและก็พบว่าที่ข้างนอกมีสีสันมากมายซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เธอชอบมันมากมากิโนะเลยบอกว่ามันเรียกว่าสี แล้วก็สอนมิยุกิเรียกชื่อสีต่างๆแต่แล้วลุงฮอนดะก็เข้ามาพอดีมากิโนะเลยรีบพามิยุกิออกมาจากที่นั่นและก็ได้ให้เสื้อคลุมของเขาแก่มิยุกิเพื่อเอาไว้ปิดหน้าเผื่อคนอื่นมาเห็นเข้าเดี๋ยวจะตกใจกันไปใหญ่แต่พอเดินมาได้สักพักทั้งคู่ก็ดันไปเจอตำรวจปั่นจักรยานผ่านมาพอดีแถมมิยุกิก็ยังเอาขวดที่พกติดตัวมาด้วยตีหัวตำรวจโทษฐานที่มาสั่งองค์หญิงมากิโนะที่ทำอะไรไม่ถูกก็เลยรีบเข้าไปขอโทษตำรวจแล้วก็รีบพามิยุกิหนีมาที่ที่พักของเขา พอเข้ามาในห้องมิยุกิก็เล่นซนจับนู่นเล่นนี่ไปทั่ว แล้วมากิโนะก็ได้ถามมิยุกิว่าทำไมถึงข้ามมาฝั่งนี้มิยุกิก็เล่าว่าโลกในหนังมันน่าเบื่อทำอะไรซ้ำไปซ้ำมาพร้อมกับสาดสีใส่มากิโนะแล้วพูดต่อว่าต่อไปนี้มากิโนะต้องมาเป็นคนรับใช้ของเธอและคำสั่งแรกของเธอก็คือพรุ่งนี้มากิโนะต้องพาเธอไปเที่ยวชมเมืองแต่มากิโนะก็บอกว่าเขาติดถ่ายหนังซึ่งมิยุกิก็เข้าใจดีว่าหนังก็คือสิ่งที่สร้างเธอขึ้นมาเพื่อให้ความสุขกับผู้คนเธอก็เลยยอมเปลี่ยนใจแล้วก็ขอตามไปที่กองถ่ายแทนพอเช้าวันถัดมามิยุกิก็ได้สั่งให้มากิโนะไปเอารถม้ามารับเธอแล้วนี่ก็คือรถม้าเวอร์ชั่นไม่ใช้ม้าแต่ใช้คนแทนพอทั้งคู่ออกมาจากเขตชุมชนมิยุกิก็ได้เอาเครื่องรางของเธอออกมาเป่าเล่นเป็นเพลงซึ่งระหว่างทางพวกเขาก็ได้เดินผ่านรูปปั้นดินเผาพอมิยุกิเห็นเธอก็ดูจะสนใจ แต่ว่าทั้งคู่ก็ได้เดินทางต่อจนกระทั่งมาถึงกองถ่าย แล้วคุณโทโกะลูกสาวของประธานบริษัทหนังก็ได้เข้ามาทักทายและชวนมากิโนะคุย เพราะว่าเธอแอบชอบมากิโนะหลังจากที่ทั้งคู่คุยกันเสร็จ มากิโนะก็ได้แอบพามิยุกิไปที่ห้องแต่งตัวนักแสดงและก็บอกให้เธอแต่งหน้าแต่งตัวให้เหมือนกับคนปกติ แล้วนี่ก็คือมิยุกิร่างสองซึ่งเธอดูสวยมากจนมากิโนะถึงกับตะลึงกันเลยทีเดียว พอทั้งคู่ออกมาเดินเล่นด้วยกันก็ได้มีคนมาเรียกให้มากิโนะไปช่วยงานในกองถ่ายทำให้มากิโนะต้องทิ้งมิยุกิให้อยู่คนเดียวไปก่อน ซึ่งความซนของมิยุกิก็ทำชิบหายไปทั้งกองไม่ว่าจะเป็นการไปละเลงสีฉากหรือจะใช้ร่มฟาดทั้งซุปตาและผู้กำกับจนได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ยังเดินเข้าไปในฉากที่เขากำลังถ่ายทำหนังสงครามกันอยู่จนทำให้มากิโนะโดนนักแสดงคนอื่นๆรุมกระทืบ แต่ที่หนักสุดก็คือมิยุกิดันไปเอาระเบิดของจริงออกมาจากกล่องแล้วก็เผลอโยนมันลงไปในลังสโมก พอมากิโนะเอาสโมกมาใช้เข้าฉากก็ตุ้มเกิดเป็นโกโก้คันหลังจากที่มิยุกิสร้างปัญหาเอาไว้มากมายจู่ๆเธอก็เดินมาเจอมากิโนะจนได้และเธอก็ได้บอกว่าเธอทำเครื่องรางหายแล้วก็สั่งให้มากิโนะออกไปตามหา แต่มากิโนะที่วันนี้ซวยมาทั้งวันก็เพราะมิยุกิเขาจึงได้โมโหใส่เธอและไล่ให้เธอไปหาเองพร้อมกับบอกให้เธอเลิกยุ่งกับชีวิตเขาทำให้มิยุกิเลยต้องออกไปตามหาเครื่องรางคนเดียวขณะฝนตก แต่ด้วยความเป็นห่วงสุดท้ายแล้วมากิโนะก็ออกมาช่วยตามหาเครื่องรางให้มิยุกิจนเจอพอคืนเครื่องรางให้มิยุกิแล้วทั้งคู่ก็ได้ปรับความเข้าใจกันซึ่งมากิโนะก็เข้าใจในความเอาแต่ใจของมิยุกิและเขาก็รับได้ในสิ่งที่เธอเป็นพอทั้งคู่คุยกันไปได้สักพักฝนก็เริ่มซาแล้วทั้งสองก็หันไปเห็นลุงกินน้ำมากิโนะจึงได้เล่าให้มิยุกิฟังว่า ถ้าลุงกินน้ำซ้อนกันสองเส้นให้อธิษฐานแล้วคำอธิษฐานจะกลายเป็นจริง มิยุกิก็เลยบอกไปว่าเธออยากเห็นมันสักครั้ง พอมากิโนะได้ยินแบบนั้นเขาก็เลยสัญญากับมิยุกิว่าสักวันเขาจะพาเธอมาดูด้วยกัน วันถัดมาที่กองถ่ายท่านประธานบริษัทหนังก็ได้เรียกพวกผู้ช่วยผู้กำกับทุกคนมาคุยแล้วบอกว่าให้พวกเขาเริ่มเขียนบทหนังของตัวเองแล้วเอามาส่งถ้าใครเขียนบทหนังออกมาได้ถูกใจคนนั้นจะได้เลื่อนขั้นเป็นผู้กำกับเต็มตัวทำให้มากิโนะกับพวกเพื่อนๆดีใจกันมากแต่ก็ไม่มีใครรู้เลยว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ก็คือคุณโทโกะ ซึ่งเหตุผลที่เธอทำแบบนี้ก็เพราะว่าเธออยากให้โอกาสมากิโนะได้แสดงฝีมือออกมาให้พ่อของเธอเห็น แล้วก็ตัดภาพมาที่มากิโนะเขาได้มาขอคำปรึกษาจากลุงฮอนดะเรื่องบทหนังของเขาเพราะเขาไม่รู้ว่าจะเขียนเรื่องอะไรดี ลุงฮอนดะก็เลยเอาคำคมจากในหนังมาพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับมากิโนะ พอกลับมาที่ห้อง มากิโนะก็เลยเริ่มเขียนบทหนังของเขาทันทีโดยตั้งชื่อเรื่องว่า Romance Theater ส่วนเนื้อหาในนี้ทั้งหมดก็มาจากเหตุการณ์จริงซึ่งเป็นเรื่องราวระหว่างเขากับมิยุกิตั้งแต่วันที่เจอกันครั้งแรกจนถึงตอนนี้ โดยเขาได้สร้างให้ตัวเองเป็นพระเอกของเรื่อง ส่วนมิยุกิก็เป็นนางเอก แล้วทุกครั้งที่มากิโนะอยากได้เรื่องราวโรแมนติกใส่ลงไปในบทหนังของเขา เขาก็จะพามิยุกิออกไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็โชว์ความโรแมนติกเท่าที่เขาจะคิดได้ เอามาลองทำในชีวิตจริงดู แต่ว่าผลที่ได้ก็มักไม่เป็นไปตามที่เขาหวังไว้ แต่เขาก็เอาเรื่องราวเหล่านั้นกลับมาเขียนใส่ในบทหนังของเขาเสมอ พร้อมกับถ่ายรูปมิยุกิเก็บไว้ด้วย แล้วด้วยความที่ทั้งคู่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น นั่นเลยทำให้มากิโนะยิ่งตกหลุมรักมิยุกิมากขึ้นกว่าเดิม แม้ว่าทั้งคู่จะไม่เคยสัมผัสตัวกันเลยก็ตาม ซึ่งในบทหนังของมากิโนะพระเอกกับนางเอกก็ไม่เคยแม้แต่จะจับมือกันด้วยซ้ำ แต่มิยุกิก็อยากให้บทหนังของมากิโนะออกมาสมบูรณ์แบบ เธอก็เลยเข้าไปยืนในตู้โทรศัพท์ แล้วก็ยื่นหน้ามาจูบที่กระจก พอมากิโนะเห็นแบบนั้น เขาก็เลยเดินเข้ามาจูบที่กระจกเหมือนกัน เพื่อทำให้เหมือนกับว่าทั้งคู่ได้จูบกันจริงๆ มากิโนะก็จะได้เอาฉากนี้ไปใส่ในบทหนัง แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง ทั้งคู่ได้เล่นเกมทายสีกัน ซึ่งมันก็เป็นเกมที่ทั้งคู่ชอบมาก แต่ว่ามากิโนะก็ดันขี้โกง มิยุกิเลยสั่งให้เขาขึ้นไปเดินบนสะพาน แต่มากิโนะก็ดันซุ่มซ่าม เลยตกลงไปที่คลอง นั่นเลยทำให้ทั้งคู่ได้มานั่งผิงไฟคุยกัน มากิโนะจึงได้สารภาพว่าบทหนังที่เขาเขียน มันก็คือเรื่องราวระหว่างเขากับเธอ แล้วมิยุกิก็เลยถามถึงตอนจบของหนังเรื่องนี้ แต่มากิโนะก็บอกว่าเขายังไม่ได้คิดตอนจบ พอวันถัดมา หลังจากที่มากิโนะออกไปทำงาน คุณโทโกะก็ได้มาหามิยุกิที่ห้อง แล้วทั้งคู่ก็ได้ออกมานั่งคุยกัน ซึ่งคุณโทโกะก็ไม่รอช้า เธอก็ได้ถามออกมาตรงๆว่า มากิโนะกับมิยุกิเป็นอะไรกัน ซึ่งมิยุกิก็ได้โกหกไปว่า เธอกับมากิโนะเป็นแค่ญาติห่างๆ ซึ่งที่เธอตอบไปแบบนั้น ก็เพราะว่า เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่เหมาะสมกับมากิโนะ จึงได้คิดที่จะหลีกทางให้คุณโทโกะ ซึ่งคุณโทโกะก็เชื่อคำพูดนั้นอย่างสนิทใจ จึงได้กล้าสารภาพว่าเธอแอบชอบมากิโนะต่อหน้ามิยุกิ แล้วก็คิดที่จะเดินหน้าจีบมากิโนะต่อ ทำให้วันถัดมาคุณโทโกะเลยตัดสินใจให้มากิโนะมาเป็นผู้กำกับเต็มตัว และก็ให้เตรียมเปิดกองถ่ายได้เลย แต่ว่าขอแค่อย่างเดียว คือให้มากิโนะไปเขียนตอนจบมาใหม่ ซึ่งมากิโนะที่กำลังดีใจอยู่ก็ตอบตกลง พอตกดึก มากิโนะก็ได้เซอร์ไพรส์มิยุกิ ด้วยการพาเธอมานั่งดูหิ่งห้อย พร้อมกับบอกว่า เขาอยากพาเธอไปดูสิ่งสวยงามบนโลกอีกหลายอย่าง เลยอยากขอให้มิยุกิมาอยู่เคียงข้างเขาตลอดไป แล้วก็กำลังจะหยิบอะไรสักอย่างออกมา แต่มิยุกิก็พูดขึ้นมาว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเธอมีความลับเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้บอกเขา นั่นก็คือเธอกับเขาไม่สามารถสัมผัสกันได้ ซึ่งถ้าหากเธอได้สัมผัสไออุ่นจากใครสักคน เธอก็จะหายไป ซึ่งมันก็คือกฎเพื่อแลกกับการข้ามมาหามากิโนะที่ฝั่งนี้ และนั่นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เธอไม่สามารถอยู่เคียงข้างมากิโนะตลอดไปได้ มากิโนะก็เลยถามมิยุกิไปว่าทำไมเธอถึงต้องเอาตัวเองมาเสี่ยงแบบนี้ มิยุกิก็ได้เล่าว่า เธอเฝ้ามองมากิโนะจากในจอมาโดยตลอด และเธอก็อยากให้มากิโนะอยู่ดูเธอตลอดไป แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องจากกันจนได้ เธอก็กลัวว่าจะไม่ได้เจอมากิโนะอีก จึงได้หาทางออกมาจากในหนัง เพื่อมาพบกับมากิโนะตัวเป็นๆ และบอกกับเขาว่า ขอบคุณที่หากันจนเจอ พอวันถัดมา มากิโนะก็มาทำงาน ในสภาพเหมือนคนอกหักทุกวัน ตั้งแต่วันที่เขารู้ความลับของมิยุกิ แต่แล้ววันหนึ่ง คุณโทโกะก็ได้มาสารภาพรักมากิโนะ แต่มากิโนะก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไป ส่วนทางด้านมิยุกิ เธอก็ดันไปเจอกองแหวนตกอยู่ นั่นเลยทำให้เธอรู้ทันทีว่ามากิโนะอยากขอเธอแต่งงาน เธอก็เลยรีบวิ่งไปง้อเขาที่กองถ่าย แต่พอเธอมาถึง เธอก็ดันไปได้ยินเพื่อนของมากิโนะแนะนำให้มากิโนะไปคบกับคุณโทโกะ และที่สำคัญ มากิโนะก็พูดเหมือนกับลังเล เรื่องที่เขาไม่สามารถสัมผัสคนรักได้ จะอยู่ด้วยกันได้ยังไง ซึ่งมิยุกิที่ได้ยินคำพูดทั้งหมด เธอก็เสียใจมาก จึงได้กลับมาเก็บของที่ห้อง แล้วก็คิดจะหนีไปอยู่ที่อื่น แต่มากิโนะก็กลับมาพอดี เขาจึงได้พยายามรั้งมิยุกิเอาไว้ แต่สุดท้ายเขาก็ต้องยอมปล่อยเธอไป ซึ่งหลังจากที่มิยุกิหนีออกมา เธอก็ไม่มีที่ไป จึงได้มาหลบฝนอยู่ที่ตู้โทรศัพท์ แล้วลุงฮอนดะก็ผ่านมาเจอเธอพอดี และเขาก็รู้ทันทีว่าเธอคือผู้หญิงที่ทะลุออกมาจากในหนัง ลุงฮอนดะก็เลยชวนมิยุกิให้มาพักอยู่ที่โรงหนังไปก่อน ซึ่งมิยุกิก็สงสัยว่าลุงช่วยเธอทำไม ลุงฮอนดะก็เลยเล่าว่า เมื่อก่อนเขาก็เคยตกหลุมรักผู้หญิงในหนังคนนึง แล้วเธอก็ข้ามมาหาเขาที่ฝั่งนี้เหมือนกับมิยุกิ ซึ่งพวกเขาก็รักกันมาก และก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน โดยที่ทั้งคู่ไม่เคยสัมผัสตัวกันและกันเลย แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่ง เธอก็ได้หายตัวไป ซึ่งลุงก็ไม่รู้ว่า เธอไปแตะตัวใคร หรือว่ามีใครมาโดนตัวเธอกันแน่ แล้วตั้งแต่นั้นมา ลุงฮอนดะก็ไม่เคยพบเจอเธออีกเลย เพราะเหตุนี้ลุงฮอนดะก็เลยเข้าใจ เรื่องความรักของมิยุกิกับมากิโนะเป็นอย่างดี เพราะเขาก็เคยอยู่ในจุดๆนั้นมาก่อน แล้ววันที่ลุงกินน้ำซ้อนกันสองเส้นก็มาถึง พอมากิโนะเห็นมัน เขาก็นึกถึงคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับมิยุกิ ส่วนทางด้านมิยุกิ เธอก็กำลังยืนดูลุงกินน้ำอยู่ แล้วก็นึกถึงมากิโนะเช่นกัน แต่ยิ่งเธออยากอยู่กับเขามากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งรู้ตัวดีว่ามันไม่สามารถทำได้ เธอก็เลยคิดที่จะหายจากเขาไปตลอดกาล แต่สุดท้ายเธอก็ทำไม่ลง เพราะเธอก็รักเขามากเช่นกัน แต่แล้ววันหนึ่ง มากิโนะก็ได้เดินผ่าน Romance Theater แล้วก็เห็นลุงฮอนดะ เลยว่าจะเข้ามาปรึกษา แต่ว่าลุงก็พูดขัดขึ้นมาก่อนว่า มิยุกิพักอยู่ที่นี่ แต่ว่าเธอไม่อยากเจอมากิโนะ พอมากิโนะรู้ว่ามิยุกิอยู่ที่นี่ เขาก็โล่งใจไปได้เปาะหนึ่ง พอตกเย็น คุณโทโกะก็ได้มาหามากิโนะที่ห้องทำงาน และชวนเขาเล่นเกมทายสี ซึ่งมันก็เป็นเกมที่มากิโนะกับมิยุกิเล่นกันเป็นประจำ มากิโนะก็สงสัยว่าคุณโทโกะรู้ได้ยังไง คุณโทโกะก็เลยยอมรับสารภาพว่ามิยุกิได้นัดเธอออกไปคุยเรื่องมากิโนะ และก็พยายามบอกทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับมากิโนะให้เธอฟัง พร้อมกับขอร้องให้เธออยู่เคียงข้างมากิโนะตลอดไป แต่ว่าตอนนี้เธอรู้แล้วว่ามากิโนะรักมิยุกิมาก ซึ่งเธอก็รับรู้ได้จากบทหนังที่มากิโนะเขียน เธอจึงได้ตัดสินใจที่จะยอมแพ้ เพราะไม่ว่าเธอจะพยายามสักแค่ไหน เธอก็ไม่สามารถแทรกตัวเข้าไปในพื้นที่นั้นได้เลย พอมากิโนะรู้เรื่องทุกอย่างจากคุณโทโกะ เขาก็เลยรีบไปหามิยุกิที่โรงหนังทันที พอเขามาถึง ลุงฮอนดะก็ได้ทำการปิดโรงหนังกระทันหัน และไม่ยอมให้ใครเข้ามาในนี้ได้ทั้งนั้น นอกจากมากิโนะทำให้ตอนนี้ที่โรแมนเธียเตอร์ก็เหลือแค่มากิโนะกับมิยุกิแค่2คน แล้วพอทั้งคู่ได้เจอกัน มากิโนะก็ได้ชวนให้มิยุกิกลับมาอยู่ด้วยกัน และเขาก็บอกอีกว่า เขายอมไม่สัมผัสตัวเธอไปตลอดชีวิต แต่ขอแค่มีเธออยู่ข้างๆ แค่คนเดียวเท่านั้น เพราะคนที่เขารักที่สุดก็คือมิยุกิ พอมิยุกิได้ยินคำพูดเหล่านั้น เธอก็ซึ้งใจมาก จึงได้ขอให้มากิโนะกอดเธอเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งขณะที่มากิโนะกำลังจะเอื้อมมือไปสัมผัสเธอ ภาพก็ตัดกลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้ง ซึ่งตอนนี้พยาบาลสาวที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด เธอก็ร้องไห้ออกมายกใหญ่ แต่ก็ได้ขอให้คุณตาเล่าต่อ คุณตาก็เลยบอกว่าเรื่องนี้มีถึงแค่นี้ เพราะเรื่องนี้ไม่ได้ถูกเอาไปสร้างเป็นหนัง เขาเลยไม่ได้เขียนต่อ พยาบาลที่รู้สึกค้างคาใจกับเรื่องนี้มาก จึงได้ขอให้คุณตาเขียนเรื่องนี้ต่อให้จบ แล้วเธอก็จะรออ่านมัน ขณะที่พยาบาลกับคุณตากำลังคุยกันอยู่ จู่ๆก็ได้มีคนเปิดประตูเข้ามาเยี่ยมคุณตาพอดี และเธอคนนั้นก็คือหลานสาวที่พวกพยาบาลเคยนินทากัน แต่จริงๆแล้วผู้หญิงคนนั้นก็คือมิยุกิ ซึ่งเธอก็ยังไม่ได้หายไปไหน และก็ดูไม่เปลี่ยนไปจากเดิมเลยสักนิด ซึ่งนั่นก็แปลว่า คุณตาก็คือมากิโนะตอนแก่นั่นเอง แล้วหลังจากนั้นมิยุกิก็ได้เข็นรถเข็นพามากิโนะออกมานอกห้อง แต่แล้วมากิโนะก็ได้สะดุดล้ม ซึ่งมิยุกิก็พยายามจะเข้าไปช่วย แต่มากิโนะก็บอกว่าไม่เป็นไร แล้วก็ค่อยๆลุกขึ้นมาเอง นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์เข้าใจผิดและคิดว่ามิยุกินิสัยไม่ดี ซึ่งความเป็นจริงแล้ว ทั้งคู่แค่รักษากฎเรื่องการห้ามสัมผัสตัวกันมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วพอทั้งคู่ได้มานั่งคุยกัน มากิโนะก็ได้เล่าให้มิยุกิฟังว่า เขาได้เล่าบทหนังให้พยาบาลคนหนึ่งฟัง แล้วพยาบาลคนนั้นก็ได้ขอให้เขาเขียนต่อจนจบ เขาก็เลยคิดว่าจะใช้เวลาทั้งหมดที่เหลืออยู่ เขียนตอนจบของหนังเรื่องนี้ และมิยุกิก็ได้พูดขึ้นมาว่าอยากให้มันจบแบบมีความสุขจังมากิโนะก็ได้ส่งยิ้มให้เธอ แล้วหลังจากวันนั้นมากิโนะก็กลับมานั่งเขียนบทหนังของเขาอีกครั้งซึ่งเรื่องราวหลังจากที่มากิโนะกำลังจะเอื้อมมือไปสัมผัสมิยุกิแต่สุดท้ายเขาก็เปลี่ยนใจและก็ไม่ได้ทำตามที่มิยุกิขอเพราะเขายังอยากมีเธออยู่ในชีวิตของเขาต่อ แล้วก็ได้บอกเธอไปอีกว่า ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นแค่ภาพขาวดำหรือว่าเราจะสัมผัสกันไม่ได้แต่เขาก็ยังอยากอยู่กับเธออยู่ดีและเขาก็สัญญาว่าเขาจะทำให้เธอมีความสุข มิยุกิก็เลยตอบกลับไปว่างั้นเธอก็จะอยู่เคียงข้างมากิโนะตลอดไป แล้วหลังจากวันนั้นทั้งคู่ก็ได้คบกันมาเรื่อยๆโดยที่ไม่เคยสัมผัสกันเลยสักครั้งแต่มันก็ไม่เคยเป็นอุปสรรคของพวกเขาเลยสักนิดพอทั้งคู่ก็ยังรักกันดีเหมือนเดิม แล้วเมื่อวันเวลาผ่านไปบริษัทหนังที่มากิโนะทำอยู่ก็ล้มละลายทำให้เขากับพวกเพื่อนๆต้องมาเก็บข้าวของย้ายออกไปจากที่นี่ แต่ว่ามากิโนะก็ดันไปเจอบทหนังที่เขาเคยเขียนเล่าเรื่องราวของเขากับมิยุกิเขาจึงได้เอามันติดตัวออกมาด้วย แล้วหลังจากนั้นมากิโนะก็ได้เริ่มงานใหม่ที่ Romance Theater ซึ่งเขาก็ได้กลายมาเป็นเจ้าของโรงหนังแห่งนี้ และก็ได้ดูแลที่นี่ต่อจากลุงฮอนดะที่จากไปแล้ว ซึ่งในขณะที่ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวได้เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาแต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนั่นก็คือความรักของมากิโนะกับมิยุกิ เพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหนทั้งคู่ก็ยังขยันเติมความหวานให้กันและกันอยู่เสมอ จนถึงวันที่มากิโนะเริ่มแก่ชราลงแต่ว่ามิยุกินั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยเธอยังคงสาวและสวยเหมือนเดิมแถมความรักที่เธอมีต่อมากิโนะก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเช่นกันแล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบันมิยุกิที่กำลังดูอัลบั้มรูปของมากิโนะอยู่ด้วยความคิดถึงจู่ๆทางโรงพยาบาลก็ได้โทรมาเรียกให้มิยุกิรีบมาที่นี่โดยด่วนเพราะมากิโนะกำลังจะจากไป พอมิยุกิได้ยินแบบนั้นเธอก็เลยรีบวิ่งมาที่โรงพยาบาลให้เร็วที่สุดแม้ว่าเธอจะสะดุดล้มแต่เธอก็ไม่มีเวลามาห่วงตัวเองจึงได้รีบลุกขึ้นและก็มุ่งหน้าไปหามากิโนะต่อแล้วพอมาถึงมิยุกิที่เห็นสภาพของมากิโนะตอนนี้เธอก็ได้ด่าเขาว่าจะนอนไปถึงไหนแล้วก็เริ่มร้องไห้ออกมา พอมากิโนะเห็นมิยุกิร้องไห้เขาก็เลยชวนเธอเล่นเกมที่เขาและเธอชอบซึ่งโจทย์ในครั้งนี้ก็คือสิ่งที่สวยงาม มิยุกิก็เลยรีบตอบไปทางน้ำตาว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอได้เห็นตอนที่อยู่กับมากิโนะล้วนสวยงามทั้งหมด แล้วมันก็เป็นความงามที่มิอาจลืมได้พอเธอตอบโจทย์ข้อนั้นเสร็จเธอก็ได้บอกขอบคุณมากิโนะที่หากันจนเจอ ขอบคุณที่เขาคอยตามใจและอยู่เคียงข้างเธอมาโดยตลอดแล้วเธอก็ได้ขอสิ่งหนึ่งจากมากิโนะเป็นครั้งสุดท้ายนั่นก็คือเธอขอสัมผัสไออุ่นจากมากิโนะ มิยุกิก็ค่อยๆก้มตัวลงมากอดมากิโนะ ส่วนมากิโนะก็ได้กอดเธอตอบ แล้วทั้งคู่ก็กอดกันอยู่แบบนั้น จนกระทั่งตัวของมิยุกิค่อยๆจางหายไป พร้อมกับมากิโนะที่สิ้นลมหายใจไปพร้อมกับเธอเช่นกัน พอตอนเช้า พยาบาลคนเดิมก็ได้เข้ามาในห้องของมากิโนะ แล้วพอเธอรู้ว่ามากิโนะเสียชีวิตแล้ว เธอก็ได้ยืนไว้อาลัยให้เขา ก่อนที่จะเดินตรงไปดูบทหนังที่มากิโนะเขียนทิ้งเอาไว้ พอเธอหยิบมันขึ้นมาอ่าน เธอก็เห็นว่าเรื่องนี้ได้ถูกตั้งชื่อใหม่ว่า รักเราจะพบกันที่โรแมนเธียเตอร์ พอเธอเปิดไปดูตอนจบที่หน้าสุดท้าย มากิโนะก็ได้เขียนทิ้งท้ายไว้ว่า แล้วจะไม่มีใครหายไปอีกตลอดกาล แล้วหนังก็ได้ตัดภาพมาที่โลกขาวดำ ซึ่งตอนนี้มากิโนะก็ได้เข้ามาอยู่ในโลกเดียวกับมิยุกิ พร้อมกับคนอื่นๆที่เขารู้จัก แล้วมากิโนะก็ได้เดินตรงมาหามิยุกิที่บัลลังก์ หลังจากนั้นเขาก็ได้คุกเข่าแล้วก็ยื่นดอกกุหลาบสีแดงสดให้กับมิยุกิ พอเธอรับมันไป ดอกกุหลาบนั้น มันก็ได้แต่งแต้มสีสันไปทั่วทั้งโลกขาวดำ แล้วเวลาที่ทั้งคู่รอคอยมาตลอดก็มาถึง มิยุกิกับมากิโนะได้สัมผัสกันและกัน พร้อมกับได้จูบกันเป็นครั้งแรก แล้วทั้งคู่ก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป แล้วหนังก็จบค่ะ สำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ ก็ได้รับคะแนนใน IMDb ไปที่ 7.2 คะแนนค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ